สวัสดีค่ะผู้ชมที่น่ารัก วันนี้แม่แอลพามาดูเป็ดตัวเมียนะ เป็ดแม่พันธุ์เป็ด เพิ่งจะเป็นสาวนั่นเอง เพิ่งจะเป็นสาวที่พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์นะ นี่ค่ะทุกคนนี่ตัวสีเทานี่นะอกขาวนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็พร้อมจะเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะนี่ นี่นะคะ แล้วก็ตัวสีดำถัดไปนั่นก็พร้อมจะเป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะนี่ นี่ หน้าก็เริ่มมีสีแดงขึ้นมานิดหน่อยนะคะ หน้าเริ่มมีสีแดงขึ้นมานะคะ ตัวไหนอีก ตัวไหนอีกนะ อันนี้เป็นตัวแม่พันธุ์ อันนี้มีลูกแล้วนะคะ มีลูก แล้ว หรือว่าเนี่ยลักษณะนี้อาจจะแบบกกไข่อยู่นะคะนี่ ลักษณะแบบหดคอว่าตัวผู้หรือใครอย่ามากวนฉันประมาณนี้ นี่ตัวนี้สีเทาตัวเมีย ตัวนี้ก็พร้อมแล้วนะคะนี่ค่ะ ตัวสีเทานะคะ นี่ค่ะ หน้าก็แดงแล้วนะนี่เห็นไหม เห็นหน้าเขาไหมคะนี่ เริ่มมีสีแดงแล้วนะ มีสีแดงแล้วค่ะ นี่ สีแดงก็คือบ่งบอก ให้รู้ว่า ให้ตัวผู้รู้อะนะ นี่ค่ะ มีตัวสีเทา ปีกก็จะแตกต่างจากเพื่อนก็คือจะมีขีดสี เขียวนะคะเป็นเขียว เขียวเขียวเขียวเข้มอะเนาะ เนี่ยมีปีกขีดนี่ค่ะ ประมาณนี้นะ นี่แอลหมายถึงนี่ นี่ ไม่เหมือนตัวอื่นนะนี่ตัวอื่นจะไม่มีขีดแบบนั้นนะ เนี่ยเห็นไหมตัวนี้ก็จะไม่มีขีดนี่ นี่ก็พร้อมนะคะ รุ่นเดียวกันนะ เนี่ย เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะแม่เดียวกัน แต่สำหรับตัวนี้ดูเหมือนจะ น่าจะกกไข่อยู่นะคะ อ้าวนั่นไงตัวนั้นกำลังกกไข่อยู่นะคะนะ กำลังกกไข่อยู่นี่ กำลังกกไข่ นี่ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียเนาะ ตัวเมียที่มีนะคะ ที่แม่แอลมีนะอยู่ตอนนี้นะ ตัวเมียที่แม่แอลมีอยู่ตอนนี้ นี่ อันนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์ อันนี้เป็นแม่พันธุ์หลายรอบแล้วนี่ นะแต่นี่เป็นแม่พันธุ์สาวนะ เนี่ยตัวเนี้ย แม่พันธุ์สาว ก็คือรุ่นใหม่นี่รุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวแม่จะเดินพาเดินดูอีกรอบๆนะ ก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะ แม่พันธุ์สาวก็มีอยู่หลายตัว ดูข้างในมีไหม อันนี้ลูกเป็ด อันนี้ตัวผู้ค่ะ นี่ตัวผู้นะ ตัวผู้จะทรงใหญ่กว่าตัวเมียนะ ถึงจะเป็นรุ่นเดียวกับเมื่อกี้นะ นี่ก็เป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าตัวผู้จะทรงโครงร่างใหญ่กว่านะคะ อันนี้น่าจะเป็นแม่หลายรอบแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะแม่เป็นหลายรอบแล้วนี่ รุ่นนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่มีลูกหลายรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีเนาะ ในนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็ดตัวผู้รุ่นใหม่นะ ตัวผู้ตัวเนี่ยกำลังโตค่ะนี่นะ 4 เดือน 4 เดือน 3-4 เดือน ไปต่อ ไปดูนะคะ นู่นอยู่ในน้ำ อันนี้น่าจะไข่อยู่นะ ที่ลงไปแล้วนะ บางตัวก็รีบกินรีบไปเนาะ รีบไปกกไข่ต่ออย่างนี้นะ มากินเสร็จก็ไปกกไข่นะ ยังเวียนหัวไหม <laughs> ขออภัย แบบเรียวๆกันเลยนะทีเดียว ทุกคน น่าจะมีแค่นี้นะ น่าจะมีแค่นี้แหละทุกคนนะส่วนตัวนี้ตัวสีน้ำตาลนี่ ตัวสีน้ำตาลนี่เขาเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งจะมีลูกนะ เขาเพิ่งจะมีลูก นี่กำลังเลี้ยงลูกอยู่ค่ะ ตอนนี้นี่ ตัวสีน้ำตาลนี่นะคะกำลังเลี้ยงลูกอยู่ นี่ค่ะ นี่นะ จะเป็นสีน้ำตาล นี่ค่ะ จะออกน้ำตาลนะ เนี่ย เห็นไหม นี่เขามีลูกอยู่ค่ะตอนนี้นะ คือกำลังเลี้ยงลูกอยู่ นี่ลูกก็อยู่แถวๆ นี้แหละ เนี่ยลูกเล็กนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล นี่เห็นไหม เนี่ย เป็ดสาวหน้าแดง ตัวผู้ก็จะรู้แหละนี่ เนี่ย ตัวผู้ก็จะพยายาม เดี๋ยวก็จะพยายามวิ่งไล่กันนะ วิ่งไล่กวด นี่ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ออกมาจากไข่นะ นี่กกไข่ กำลังไข่นะ ถ้าแม่จำไม่ผิดเนี่ย ตัวนี้กำลังไข่อยู่ นี่ก็เป็ดสาวนี่ นี่ตัวเทานี่ นี่นะ นี่เขากำลังทำความสะอาดตัวเองนะคะ ทุกคน นี่ นี่เห็นไหม ออกมาก็มาเนี่ย เอาน้ำพรมตัวเองนี่ เห็นไหม เนี่ย นี่เป็นการทำความสะอาด ให้แมลงหลุดนะ ให้ตัวไรตัวอะไรเนาะ ที่แมลงมดที่เกาะตามปีกให้หลุดออกอะนะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะมาซุกไซ เหมือนมันเต้นระบำเหมือนกันนะทุกคนนะ เห็นไหม เหมือนแบบเต้นระบำ ทีนี้ก็จะไปกินนะ แต่ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงตัวผู้เห็นไหม ถ้าเขาไข่แล้วเนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงตัวผู้นะ นี่ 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 เนี่ย หันหลังให้เลยนี่ รีบหลีกเลี่ยงนะ เลี่ยงไป ไม่เดินไปใกล้ๆ นะ เนี่ย อันตัวนี้เหมือนกันนี่ ตัวนี้ก็กำลังกกไข่อยู่นะ เนี่ย กกไข่อยู่หน้าก็จะเหลืองๆ ซีดๆ นะทุกคน เพราะว่าใช้พลังงานมากเลยนะ นี่ค่ะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย หน้าซีดๆ นะ เพราะว่าเขาใช้พลังงานนะ นี่ พอเขาทำความสะอาดด้วยน้ำเสร็จ เขาก็มาทำตัวให้แห้งนะ ทีนี้ทุกคนนี่เห็นไหม นี่ก็คือพฤติกรรมเป็ดนะทุกคนนะ ที่แม่เอามาแชร์วันนี้นะคะ สรุปก็คือมีอยู่นะ เป็ดตัวเมียที่เป็นสาวรุ่นใหม่นะคะ ก็มีอยู่ค่ะ ถ้าสนใจก็เข้าไปในเพจเนาะ Jolly Roger Farm เกษตรผสมผสานนะ มันจะได้คุยกันได้เนาะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ